สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณแต่อัตตาตัวตนของเขาบอกว่าไม่ให้บอก กดทับปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย คุณและเขาอ่ะมีความผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณด้วย แล้วก็ความผูกพันภายนอกนะ เป็นความรักที่ทั้งคู่มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ เพียงแต่ยังไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยก่อนว่าฉันชอบเธอนะ ฉันมีใจให้เธอ ฉันอยากสานสัมพันธ์กับเธออะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็ได้แต่อยู่ในที่ของตัวเองเพื่อเฝ้าดูสังเกตการณ์ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือจะพูดจะคุยอะไรหรือเปล่า เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั้งคู่อ่ะหวังใจเอาไว้แบบนั้น แล้วทำไมถึงไม่พูดกันล่ะ เพราะว่ากลัวว่าถ้าพูดไปแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจไม่ได้คิดแบบนั้น ก็จะทำให้รู้สึกเสียใจ แล้วก็กลัวกับคำตอบที่มันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดว่ามันคือความรู้สึกเดียวกัน โดยเฉพาะฝั่งเขาอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ไม่กล้ารับรู้กับความเป็นจริงนะ ถ้าเกิดเขาถามคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ารู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ เขากลัวคำตอบ เพราะอะไร เพราะเขามองว่าตัวเขาและคุณอ่ะ มันมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะในเรื่องของฐานะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเนี่ย คุณดูโดดเด่นกว่าเขาเยอะ แล้วคนอย่างคุณน่ะจะไปชอบเขาแบบจริงๆจังๆ ใช่เหรอ มันไม่ใช่ว่าคุณน่ะน่าจะมีคนอื่นเข้ามามากมายแล้วหรือเปล่า เพียงแต่คุยกับเขาในลักษณะแบบ เออสงสารไหม รู้สึกดีกับเขา แล้วก็อยากเป็นมิตร นี่คือฝั่งที่เขาคิดนะคะ ส่วนตัวคุณคุณมองว่าฉันไม่กล้าพูดกับเขาหรอก เพราะทุกวันนี้เวลาจะคุยจะอะไรกับเขาแต่ละครั้งอ่ะดูช่างยากเย็นเหลือเกิน เขาไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึก แล้วก็บางครั้งถามอะไรไปเนี่ย กว่าจะตอบอ่ะนานมาก ทิ้งระยะ ไอ้ช่วงทิ้งระยะเนี่ยแหละ คือหวาดเสียวมากว่าไปคุยกับ <laughs> คนอื่นหรือว่ามีคนของตัวเองอยู่แบบนั้นน่ะ แล้วคุณก็ได้แต่คาดหวังว่า เออน่ะ มันต้องมีสักวันหนึ่งน่ะ ที่เขาอ่ะ น่าจะกล้าเปิดเผยความรู้สึกกับเราอ่ะ เพราะอีกอย่าง เราก็ดูว่าไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ ว่าเขารู้สึกมีใจอ่ะ เพียงแต่ว่าเขายังทำออกมามันไม่สุดน่ะ มันยังได้มากกว่านั้นน่ะ ทำไมไม่ทำ นี่คือความรู้สึกของคุณนะ แล้วเขาจะทำต่อไปในความสัมพันธ์นี้ เหมือนกันถ้าลำพังตัวเขาเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะยากนะที่เขาจะแสดงออกนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องราวของเอ่อจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เขาน่าจะผลักดันน่าจะช่วยให้เหตุการณ์นี้ง่ายขึ้น เมื่อมันถึงเวลา จะถึงเวลาเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อคุณและเขาอยู่ในจุดที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัว หรืออยู่ในจุดที่กล้าพอ ในรูปแบบที่ไม่หวั่นกลัวและไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่และในชีวิตก็คือมีอย่างอื่นที่มันมีความมั่นคงแล้วมากๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าผลตอบรับออกมาเป็นอย่างไรคำตอบนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิต นั่นก็คือเรื่องราวที่คุณและเขาเนี่ย เป็นคู่กันมีความเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่ รอจังหวะที่จะพูดกับคุณนะ บางครั้งเขาไม่อยากที่จะต้องรออะไรเนิ่นนานขนาดนั้นแต่ในใจของเขาบอกกับเขาเสมออย่าพึ่ง รอก่อนใจเย็นๆดูให้มั่นใจก่อนว่าเขารู้สึกกับเราจริงๆและตัวเราอะเหมาะสมกับเขาจริงๆนี่อัตราตัวตนของเขาบอกแบบนั้น ส่วนตัวคุณก็มองว่าบอกสักทีเถอะพ่อฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะถ้าบอกกับฉันน่ะฉันก็เซเยสแหละเพราะจริงๆแล้วฉันก็ต้องการเธอเช่นกันเพียงแต่ฉันเบื่อเวลาเธอหายไปเธอเงียบเธอไม่พูดแบบเนี้ยฉันเดาใจเธอไม่ออกจริงๆเลยอะว่ามันคืออะไร ช่วงที่เขาเงียบหายไปอะก็แค่มันเป็นช่วงที่เขาตังหมดกระเป๋าแบนไปหาเงินทำงานเสริมอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ในใจของเขาอะเขามีคุณอยู่ในใจนะ เออมีคุณอยู่ในใจ เสมอแหละ เขามั่นใจว่าเขาน่าจะเจอ คู่ปรับที่ดีแล้ว คุณและเขาอ่ะอาจจะเวลาคุยกันอ่ะจะต้องมีประเด็นกันตลอดเย็บกันไปก็เย็บกันมาแต่ทั้งคู่อ่ะต้องการหาเรื่องคุยกันมากกว่าจะไม่ทำเป็นแบบหวานเข้าใจกันง่ายเดี๋ยวมันเลี่ยนอะไรแบบนั้นอ่ะใช่ และการที่เขามามาหายหายอ่ะคุณก็เข้าใจว่า เขาจะต้องมีคนอื่นแน่ๆเลยแล้วเราก็จะต้องเป็นคนในความลับไม่สิไม่มันต้องไม่เป็นแบบนั้นและจริงๆเขามีใครเปล่าไม่น่าจะใช่หรอก มันเป็นในเรื่องราวที่คุณวิตกกังวลไป เพราะทุกวันนี้เท่าที่เห็นน่ะเขามั่นใจได้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่โดดเด่นคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วอ่ะคุณเป็นความรักครั้งใหม่เพราะฉะนั้นความรักครั้งเก่าหรืออะไรใดๆอ่ะไม่น่าจะส่งผลต่อจิตใจเขาแล้วนั่นก็คือว่าจบแล้วก็คือจบเลย ต้องไปต่อข้างหน้าแล้วเขาจะไม่ลังเลหรือว่าเหลียวหลังไปหาเรื่องเดิมๆคนเก่าๆแล้วเพราะอันนั้นน่ะ มันไปกันไม่ได้ไม่ใช่ว่าเอ่อเพิ่ง ผ่านในเรื่องราวของความที่ไม่เข้าใจกันหรือเลิกลากันไปครั้งแรกนะแต่มันเป็นอะไรที่เขาพยายามปรับแล้วปรับอีกหลายครั้งอ่ะปรับเท่าไหร่ก็ไม่นุ่มสักทีนะมันก็มีแต่ความแข็งกระด้างความเข้ากันไม่ได้ความไปต่อด้วยกันลำบากเพราะฉะนั้นจับมือกันแล้วเดินคนละทาง จับมือกันเพื่อมาปรึกษาหารือว่าเออเราไปกันไม่ได้จริงๆนะแล้วเราจะจบกันด้วยดีเพื่อจะได้ไม่ต้องมีปัญหาต่อกัน มีอะไรก็ยังปรึกษาหารือกันได้ยังเป็นเพื่อนเป็นมิตรอะไรกันได้แต่ถ้าจะกลับมาจุดเดิมอ่ะก็คงไม่แล้วแหละนะอันเนี้ยตัวคุณอ่ะอาจจะวิตกกังวลกับสิ่งสิ่งเนี้ยอืม ส่วนเขาอ่ะเขาก็มองว่าบางครั้งตัวคุณอ่ะก็ดูเหมือนกับมีเสน่ห์นะเวลาไม่ว่าคุณจะเขียน อะไรก็แล้วแต่ลงในสื่อโซเชียลอ่ะ ทำให้เขาหวั่นใจว่านี่คุณเป็นการเปิดโอกาสหรือเปล่า คืออยากจะให้เขียนเป็นแบบว่ากระชับนิดนึงไม่ต้องพูดในลักษณะว่า เออเปิดโอกาสหรืออะไรแบบนั้นแต่เท่าที่เห็นนะคุณไม่ได้เปิดโอกาสเพียงแต่คุณน่ะ คุยในลักษณะที่ว่า ออกเป็นในแนวบวกแล้วคนอื่นอาจจะไปคิดต่อยอดกับคุณก็อีกเรื่องนึง ด้วยตัวเขาเนี่ยพอเขาเริ่มสานสัมพันธ์กับคุณแล้วเขารู้สึกว่า เขาพึงพอใจคุณมันก็เกิดอาการความหึงหวงตามมา แล้วก็เฝ้าตามติดสถานการณ์เนี้ยอยู่ไม่ห่าง เขาคอยดูคุณนะแม้กระทั่งอยู่ไกลๆก็เหอะตัวคุณอาจจะมองว่า ใช่เหรอขนาดเขียนอะไรไปยังไม่ตอบเลยแล้วจะมาเฝ้าดูฉันเนี่ยนะไม่น่าที่จะใช่แล้วแหละใช่ ด้วยตัวคุณน่ะมีอะไรหลายอย่างที่ตรงกับสเปคของคนมากมายอ่ะไม่ว่าจะเป็นความสามารถรูปร่างหน้าตาคำพูดคำจาการรู้เท่าทันคนเนี่ย เนี่ยมันเป็นเสน่ห์รู้ไหมอืมแล้วเขาก็มั่นใจได้ว่าสิ่งสิ่งเนี้ย เขาไม่สามารถหาได้จากที่ไหนนอกจากคุณเออ แล้วเขาก็คิดว่า เนี่ยตอนนี้ถึงแม้จะอยู่ไกลกัน แต่ อีกหน่อยเนี่ยเขาอาจจะมีโปรเจกต์หรือกำลังคิดว่าน่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันได้อยู่ใกล้กันหรือมีการเชื่อมโยงพูดคุยกันได้มากขึ้นบ้านเขาอาจจะเริ่มติดเน็ตแล้วก็ได้นะทำให้มันมีเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันคุยกันได้มากขึ้นมันจะได้ไม่เป็นอุปสรรคนะคิดว่าเป็นแบบนั้นคุณและเขาแตกต่างกันแต่ความรู้สึกอ่ะมันไม่สามารถเอาออกจากหัวได้ทั้งสองฝ่ายคุณก็เป็นเขาก็เป็นเขาเป็นหนักยิ่งกว่าอีกเพราะอะไรของเขาอ่ะเวลากลางคืนอ่ะเขาเกิดขึ้นอ่ะเขาก็จะต้องหาวิธีทำให้ตัวเขาอ่ะไม่เครียดนะ <laughs> ส่วนตัวคุณก็แค่กลางคืนก็แค่คิดมากว่าเออเขาอยู่กับใครหรอ เขาคงมีคนข้างกายแล้วหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่คุณคิดแต่ไม่มีหรอกข้างกายเขา เป็นแต่อดีต ไม่มี ไม่มีนะเออเนี่ยนอนคนเดียวนอนนึกอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จินตนาการไปเรื่อยที่บอกอ่ะว่ากลางคืนอ่ะเขาจะทรมานมากเพราะเขานอนแล้วเขาจินตนาการนึกในภาพเดิมๆของคุณรูปร่างหน้าตาสัดส่วนอะไรแบบนั้นแล้วเขาก็บิ้วอารมณ์ของเขาไปหลายอย่างบางครั้งเก็บเอาไปฝันเลยนะ <sighs> และโดยบทสรุปว่าความสัมพันธ์นี้จะไปได้ถึงขั้นไหนสามถ้วย Judgment มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันไปถึงการเป็นครอบครัวการเป็นความรักการที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มันเป็นแบบนั้นในเรื่องราวที่เขาเคยกักความรู้สึกเคยไม่พูดเนี่ยมันจะหายไปเพราะเขาจะกล้ามากขึ้น ถ้าเขาไม่กล้านี่เขารู้ได้เลยนะว่าเขาจะต้องเสียความรักที่ดี ครั้งนี้ไปด้วยอัตตาตัวตนของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะปรับ เขาจะมายื่นความรู้สึกให้กับคุณในรูปแบบที่คุณจะพึงพอใจมากๆว่า เนี่ยแหละ แค่ทำแค่เนี้ย ฉันก็ต้องการแล้ว และที่ผ่านมาทำไมไม่ทำ เด็กดื้อ เดี๋ยวตีให้ แต่สุดท้ายท้ายสุด เดี๋ยวเขาก็จะมาหยิบยื่นให้กับคุณ คุณจะรับหรือไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้ว เออ แต่คุณและเขาอ่ะมันมีพลังงานของเป็นคู่ของความเป็นคู่ คนเก่าๆในอดีตแล้ววนกลับมามาเจอกัน จึงเกิดความเชื่อมโยงกันผูกพันแบบนั้น